สวัสดีสมาชิก FC แฟนหวยฮานอยทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทางหวยฮานอยพิเศษพี่น้อง หวยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ 31 สิงหาคมพี่น้อง มื้อสิ้นเดือน นะ อื่นกะรุ่น หวยรัฐบาลไทยพี่น้อง มื้อนี้ก็รุ่นหวยฮานอยไปก่อน หวยฮานอยเมื่อวาน นอยพิเศษ แอดลงคลิปไป ก็แตกพี่น้อง ชุดสองตัว แตก สายวิ่งสายรูดกระเด้ง ถูกอกถูกใจก็ กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง ถ้าบ่อยากพลาดข้อมูล ข่าวสารตัวเลข ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ จะได้มีการแจ้งเตือน เมื่อเวลาเอ็ดลงคลิปใหม่ๆ ผลหวยฮานอยวันที่ 30 สิงหาคม หวยฮานอยพิเศษผลก็ออก 260 แล้วก็ 20 แอดลงคลิปไปก็มี 0660 ก็แตกพี่น้อง แตก 60 สายวิ่งสายรูดกระเด้ง0 06 20เด้งพี่น้อง สำหรับสายรูด มื้อนี้ คลิปนี้ เราก็จะไปเบิ่งแนวทาง หวยฮานอยพิเศษประจำวันที่ 31 สิงหาคม ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นธรรมดา ของตัวเลข บางเทื่ออาจจะเดินยาว บางเทื่ออาจจะเดิน มือหนึ่งหรือสองมือสามมือ ก็หลุดแล้วก็ต้องปรับสูตรกันใหม่ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยแนวทางหวยฮานอย นอยพิเศษ ประจำวันที่ 31 สิงหาคมพี่น้อง นอยพิเศษประจำวันที่ 31 สิงหาคม สายวิ่งสายรูด 0ชุด เจาะสองตัวบนล่าง ก็จะมี 05 มี 01 02 03 ซ้ายวิ่งซ้ายรูด ก็ฟันศูนย์พี่น้องฟันศูนย์หรือไว้จากกัน อยากกันกับกันนั่งไว้พี่น้อง แต่แอดฟันให้ตัวเดียวฟันศูนย์ ถ้าบ่ชอบศูนย์ก็เอาหนึ่ง เอาหนึ่งไปจับพี่น้อง ถ้าบ่ชอบ ศูนย์ก็เอาหนึ่งมาจับก็จะได้15 11 12 13กับประมาณนี้ กับ15 11 11 12 13ประมาณนี้พี่น้อง กันเบิ้ลกัน00ส่วน ชุดนี้ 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 แอดจะนิ่นไปชุดนี้พี่น้อง ชุดนี้ ส่วน ชุด3ตัว แอดจับไว้ให้สมาชิก FC ได้เอาไปลุ้นกัน ก็คือ นี่คือแนวทางพี่น้องแนวทางหวยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่31สิงหาคม ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็โชคๆมันๆทุกคนครับ